ทักทายทุกท่านครับ วันนี้จะมาแชร์ข้อมูลนะครับที่ได้อ่านก็เลยนำมาแชร์ให้แก่ ทุกท่านครับ ก็เป็นบทความที่กล่าวถึง คำกล่าวสุนทรพจน์ของมิสเตอร์คลินต์ อีสต์วูดนะครับ คุณคลินต์ อีสต์วูดนี้เป็นดารานักแสดงชาวอเมริกันนะครับ ดาราแสดงภาพยนตร์มาตั้งแต่คริสตศักราช 1954 นะครับ ท่านเกิดเมื่อปี 1930 ครับ ปัจจุบันก็จะ 95 ปีแล้วครับ ด้วยความมีชื่อเสียงนะครับ ก็ได้ถูกรับเชิญให้ไปพูด และใน งานที่ได้ถูกรับเชิญท่านก็ได้พูดได้กล่าวกับบุคคล ที่อยู่ร่วมงานทั้งหมด ท่านได้กล่าวไว้ว่า ความแก่ชรานั้น มันช่างน่ากลัวทีเดียว คุณจะพบว่า กระดูกของคุณ กับการเคลื่อนไหว ของคุณ ไม่ง่ายอย่างที่คิด ดวงตาของคุณรู้สึกเมื่อยล้าต่อแสงสว่างที่เข้ามา ปอดของคุณต้องการที่จะหยุดพัก จากการหายใจที่เหนื่อยล้า และสิ่งที่น่ากลัวและน่าเบื่อ น่าเหนื่อยหน่ายที่สุด คือการที่คุณอายุมาก และตระหนักได้ว่า ไม่มีใคร ที่คุณรักอยู่ใกล้ๆ ไม่มีใครอยากฟังเรื่องราวที่เต็มไปด้วยวีรบุรุษในจินตนาการของคุณ เขาไม่สนใจเลย คุณก็รู้ว่าพวกเขาไม่สนใจ แต่คุณก็ยังมีความสุขที่จะเล่า ที่จะแบ่งปัน เหมือนกับคุณปู่ เหมือนกับคุณตา พยายามแชร์สิ่งที่สำคัญให้กับลูกหลานของตัวเอง มันเป็นเรื่องน่ากลัว ที่ต้องอยู่คนเดียว หลังจากใช้ชีวิตตลอดชีวิต ไล่ตามหาแสงสว่าง แต่สุดท้ายคุณต้องมา นั่งจมอยู่กับความมืดมน คุณคลินต์ อีสต์วูดก็ได้กล่าวตอบอีกว่าครับ การไล่ตาม ชื่อเสียง มันก็เหมือนการไล่ตามเถ้าถ่านที่ปลิวไปกับลม มันไม่ใช่เปลวไฟ ที่แท้จริง ดังนั้น คุณควรจะสร้างครอบครัว และให้ความสำคัญกับครอบครัว ครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญ จงอย่าไล่ตามชื่อเสียง จนลืม ครอบครัว ก็นี่คือคำพูดที่ท่านได้กล่าว ให้คนที่ร่วมงานฟังนะครับ คุณคลินต์ อีสต์วูดเป็น บุคคลที่ประสบความสำเร็จใน ด้านภาพยนตร์ค่อนข้างสูงนะครับ ได้รับรางวัลออสการ์มาถึง 5 ครั้งนะครับ ลูกโลกทองคำอีก 5 ครั้ง แล้วก็ SAG Award อีก 1 ครั้งครับ แล้วก็ People Choice ได้ถึง 5 ครั้งครับ แล้วก็เป็น รวมถึงดาราภาพยนตร์ที่มีคนชื่นชอบตลอดกาลอีกเป็นทั้งผู้กำกับ เป็นผู้สร้างหนังเป็นโปรดิวเซอร์และเป็นนักประพันธ์ด้วย มีผลงานตั้งแต่ยุคคริสตศักราช 1960 70 และก็ 80 ด้วยนะครับนี่ครับก็เป็นข้อคิดดีๆจาก ท่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว นะเดี๋ยวผมมีอีก เรื่องนึงครับ เป็นแนวคิดการใช้ชีวิต เราไปฟังกันต่อครับ 4 ข้อคิดนะครับ เป็นแนวคิดการดำเนินชีวิตของเราครับข้อแรกก็คือปัญญาครับสติปัญญา พลังที่ยิ่งใหญ่ ย่อมจะมากับสติปัญญานะครับไม่ว่าเราจะมีความสามารถหรือมีศักยภาพ ที่มากกว่าคนอื่นไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องกีฬาเป็นต้นนะครับหรือว่าเรื่องต่างๆอื่นๆใด แต่ เรา ก็ไม่ควร ที่จะนำสิ่งนั้นมา เป็นการเย่อหยิ่ง อวดตนเหนือคนอื่น นั่นไม่ใช่สติครับ นั่นอาจจะเป็นหนทางให้เราพบกับความพ่ายแพ้ดังนั้นสติปัญญาที่แท้จริงก็จะเกิดจากความสุขุม หากเราปราศจากปัญญามันก็ไม่ต่างจาก ดาบที่มันไม่คมเราควรที่จะใช้สติปัญญาเพื่อสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ สติ ปัญญาเท่านั้นที่จะทำให้เราได้พลังงานศักยภาพที่สูงสุดครับข้อต่อมาครับ อุปสรรคครับ อุปสรรคแน่นอนครับมันคือปัญหา หรืออาจจะเป็นความล้มเหลวความผิดพลาดใดๆก็ตามนั่นก็คือบททดสอบเพื่อพิสูจน์ความมุ่งมั่นของเรานะครับ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนไม่ว่าเราจะไปนะที่ทำงาน พบลูกค้ามักจะ มีอุปสรรคเสมอ ดังนั้นเราจงก้าวไปด้วยความมุ่งมั่นนะครับอย่าหวั่นไหว ทุกอย่างย่อมมีปัญหา และให้เราแก้ไขแน่นอนครับบางครั้งเราอาจจะแก้ไม่ได้ในทันทีหรืออาจจะแพ้กับปัญหา แต่ก็ขอให้เราจงรู้ไว้ว่าเราต้อง ลุกขึ้นอีกครั้งทุกครั้งที่เราล้มเราก็ต้องลุกเหมือนที่เขาว่ากันครับ ไม่มีทางเดินที่โรยด้วยกลีบดอกกุหลาบ ความสำเร็จไม่ได้วัดจาก จำนวนที่คุณล้ม หรือจำนวนที่คุณลุก แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือก้าวเดินต่อไป เดินต่อไป หลังจากได้ผ่านอุปสรรคนั้นไป ข้อต่อมาครับ เมื่อคุณเดินทางคุณผ่านอุปสรรคมา แน่นอนครับเส้นทาง มันก็ปนไปด้วยความยากลำบากความสุขและความทุกข์ การที่เราได้เดินทาง มันจะทำให้เราค้นพบตัวตนของตัวเรา ของคนรอบข้าง เราได้เรียนรู้ตัวตนของเรา ได้เรียนรู้บุคคลรอบข้าง บุคคลที่ผ่านเข้ามา เราจะเรียนรู้ผู้คนไม่ว่าผู้คนนั้นจะเป็นผู้คนที่เห็นแก่ตัว ผู้คนที่มีความโลภ ผู้คนที่ปรารถนาดี ผู้คนที่มีแต่ความรัก ผู้คนที่มีแต่ให้ นั่นแหละครับ การเดินทางเปรียบดังครูที่สอนเรา แล้วเราก็จะค้นพบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในระหว่างเส้นทางที่เราเดิน และข้อสุดท้ายครับผม มิตรภาพไม่ว่าเราจะอยู่ที่ทำงาน ออกไปท่องเที่ยว เราก็จะพบกับคำว่ามิตรภาพนะครับ การที่เราให้ความสำคัญกับมิตรภาพ มิตรภาพก็คือการยอมรับในความแตกต่างของผู้อื่น มิตรภาพสามารถเป็นพลังที่สำคัญให้ผู้คนอื่น ให้ผู้คนที่เรารู้จัก ผู้คนที่เราเคารพนับถือ เป็นเกราะคุ้มภัยคุณ ให้กำลังใจคุณ หรืออื่นๆใด ดังนั้นมิตรภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญอีกจุดหนึ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญ คนหลายๆคนเราอาจจะไม่ถูกใจไม่ชอบนะครับ แต่เราควรยอมรับในความบกพร่องของกันและกัน และก็เติมเต็มในสิ่งที่เขาขาด มิตรภาพที่แท้จริงไม่ใช่หาคนที่เหมือนกัน แต่เป็นการยอมรับความแตกต่าง และเราก็สามารถอยู่ร่วมกับเขาได้ ก็เป็น4แนวคิดนะครับ เผื่อจะนำไปใช้กับชีวิตของท่านๆได้ ขอบคุณครับที่รับฟัง ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
Please click like and subscribe.